สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา เรียนรู้กันเรื่องรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์ค่ะ ซึ่งเราก็จะมาเขียนภาพด้านหน้าด้านข้างและด้านบน พร้อมระบุตัวเลขแสดงจำนวนลูกบาศก์ที่เรียงซ้อนกันอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือรูป สามมิติต้นแบบของเราค่ะ ซึ่งเราจะให้จาก ที่แรงเงาเนี่ยเป็นด้านบนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมุมด้านหน้า แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านข้างค่ะ เราก็จะมาเริ่มดูจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ซึ่งเราก็จะดูจากชั้น เราจะเริ่มดูจากชั้นแล้วกันค่ะ ก็คืออันนี้คือชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 แล้วก็ชั้นที่ 4 นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าชั้นที่ 1 ของเราเนี่ยจะมีลูกบาศก์ทั้งหมด 1 2 3 4 เรียงกันทั้งหมด 4 ลูกบาศก์ค่ะ ซึ่งเราจะมาเขียนเป็นรูปเรขาคณิต 2 มิติได้ก็คือรูปสี่เหลี่ยม 4 รูปเรียงติดกันค่ะ ก็มาเริ่มจาก การเขียนเลยนะคะ ชั้นที่ 1 ผ่านไปค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูชั้นที่ 2 ชั้นที่ 2 ก็จะเห็นว่ามีลูกบาศก์ 2 ลูกเรียงติดกันค่ะ ซึ่งลูกบาศก์ตรงจะตรงกับฝั่งซ้ายมือสุดค่ะ แล้วก็ตรงถัดลงมา ก็จะได้รูปประมาณนี้ค่ะ ต่อไปชั้นที่ 3 จะเห็นว่ามีลูกบาศก์ชั้นเดียว มีลูกบาศก์แค่ลูกเดียว แล้วก็ตรงกับฝั่งซ้ายมือ เราก็จะเขียนไว้ด้านบน ซ้ายมือสุดค่ะ ชั้นที่ 4 ก็เช่นกันค่ะ มีลูกบาศก์แค่ลูกเดียว ต่อไปเราก็จะมาดูว่า แต่ละชั้นหรือว่าแต่ละลูกบาศก์เนี่ย เรียงซ้ำกันทั้งหมดกี่ลูกค่ะ ก็มาดูจากฝั่งซ้ายมือสุดด้านล่างสุดก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่ามีทั้งหมด 3 ลูกค่ะ ก็คือ 1 ด้านใน 2 แล้วก็ 3 แล้วก็เราจะดู ถอยหลังลงไปแบบนี้นะคะ ก็จะได้เห็นว่า 1 2 3 ก็นำเลข 3 เนี่ยมาเขียนไว้ตรงลูกบาศก์ด้านล่างค่ะ จากนั้นก็มาดู ฝั่งนี้อันถัดไปนะคะ ก็จะเห็นว่ามีแค่ 1 2 ก็คือเรียงทับกันแค่ 2 ต่อไปก็จะ 1 2 แล้วก็ต่อไปก็ 2 เท่ากันค่ะ ไปจะไปดูชั้นที่ 2 นะคะ ชั้นที่ 2 ลูกที่ 1 เรียงซ้อนกันทั้งหมด 3 ลูกค่ะ ชั้นที่ 2 ลูกที่ 2 เรียงกันทั้งหมด 3 ลูกค่ะ เอ้ย 2 ลูกค่ะ ต่อไปชั้นที่ 3 จะเห็นว่าเรียงกันทั้งหมด 3 ลูกค่ะ แล้วก็ชั้นที่ 4 ก็จะเห็นว่ามีแค่ลูกบาศก์แค่ลูกเดียว อันนี้ก็คือจะเป็น ภาพที่เรามองจากด้านหน้านะคะ ต่อไปจะเป็นด้านข้างค่ะ เราจะดูด้านข้างกัน เราจะมองจากแถวด้านล่างก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่าแถวด้านล่างก็จะมี 1 2 3 3 ลูกบาศก์ค่ะ ต่อไปชั้นที่ 2 ก็จะเป็น 1 2 3 ซึ่งตรงกับชั้นล่าง ต่อไปชั้นที่ 3 ก็ 3 เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตรงกับชั้นด้านล่างเหมือนกัน ต่อไปชั้นที่ 4 เราจะเห็นว่ามีแค่ลูกบาศก์ลูกเดียว ซึ่งตรงกับ ฝั่งที่อยู่ขวามือสุด เราจะให้ เป็นขวามือสุดนะคะ ก็ชั้นที่ 4 ก็จะมีแค่ลูกบาศก์แค่ลูกเดียว จากนั้นเราก็ มาดูค่ะ ว่า ลูกบาศก์แต่ละ ลูกเนี่ยเรียงซ้อนกันทั้งหมดกี่ลูกค่ะ ก็เราก็จะมาดูจากอันนี้ก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่า ทั้งหมดเนี่ยมีเรียงซ้อนกันแค่ 1 ลูก ต่อไปตรงนี้ จะเห็นว่ามีเรียงซ้อนกันทั้งหมด 4 ลูกค่ะ ก็คือ 1 2 3 แล้วก็ 4 ค่ะ ต่อไป ด้านในสุดตรงนี้นะคะ ก็จะเรียงกันทั้งหมด 4 ลูกเหมือนกันค่ะ ต่อไปลูกบาศก์ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามุมนี้เรียงซ้อนกันแค่ 1 ลูกค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เรียงซ้อนกัน 2 ลูกค่ะ แล้วก็ด้านในสุดก็จะเรียงซ้อนกัน 2 ลูกค่ะ ต่อไปชั้นที่ 3 ก็จะเห็นว่าแต่ละลูกบาศก์ของชั้นที่ 3 เนี่ยจะมีเรียงซ้อนกันแค่ 1 ลูกนั่นเองค่ะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายชั้นที่ 4 นะคะ จะเห็นว่ามีแค่ลูกบาศก์แค่ลูกเดียวค่ะ ต่อไปก็จะเป็นด้านบน ซึ่งด้านบนเราก็คือส่วนที่แรงเงาใช่ไหมคะ เราก็จะมาเริ่มดูกันก่อนเลย ก็คือด้านบนก็จะได้เป็น 3 แถวค่ะ ก็คือแถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 หรือเราจะมองเป็นแถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 ก็ได้ค่ะ เราจะมองแถวนี้เป็นแถวที่ 1 แล้วกันค่ะ เพราะว่าเราจะได้เขียนลงแล้วก็เขียนขึ้นแบบนี้ได้เลย ก็จะเห็นว่าแถวที่ 1 เนี่ยมีลูกบาศก์แค่ 1 ลูก แถวที่ 2 มีลูกบาศก์ติดกัน 4 ลูก แล้วก็แถวที่ 3 มีลูกบาศก์ติดกันทั้งหมด 4 ลูกค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาเขียนเป็นภาพ2มิตินะคะ ก็จะได้ แถวที่ 1 มีลูกบาศก์แค่ 1 ลูก แล้วก็แถวที่ 2 จะมีลูกบาศก์ทั้งหมด 4 ลูกค่ะ แล้วก็แถวที่ 3 ก็มีลูกบาศก์ทั้งหมด 4 ลูก ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาดูว่าลูกบาศก์แต่ละลูกเนี่ยเรียงซ้อนทับกันกี่ลูก ก็เริ่มดูจาก 1 ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ก็เราก็จะดูจากบนลงมาด้านล่าง ก็จะเห็นว่าแถวที่ 1 มีลูกบาศก์ซ้อนกันทั้งหมด 3 ลูก ก็นำมาเขียนค่ะ 3 แถวที่ 2 ฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ ก็จะมีลูกบาศก์ซ้ำกันทั้งหมด 3 ลูก แล้วก็ดูต่อเลยนะคะ อันนี้ 3 อันนี้ซ้ำกัน 2 แล้วก็อันนี้ซ้ำกัน 1 ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ 1 เหมือนกัน ก็จะได้เป็น 3 2 1 1 ค่ะ แล้วก็นำมาเขียนนะคะ 3 2 1 1 จากที่เราได้หาไว้เมื่อกี้ ต่อไป ชั้นบนสุดค่ะ จะเป็นชั้นตรงนี้ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มีซ้ำกันทั้งหมดจากเดิม 3 แล้วก็เพิ่มมาเป็น 4 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น 2 อันนี้ 1 1 ก็เป็น 4 2 1 1 ค่ะ ก็ 4 2 1 1 ซึ่งวิธีการที่เราจะเช็คว่าเรานับแต่ละด้านเนี่ย ถูกต้องไหมก็คือแต่ละด้านเนี่ยต้องนับแล้วมีลูกบาศก์ที่เท่ากันนะคะ เรามาดูจากด้านหน้าเลยก็คือด้านหน้าจะมีทั้งหมด นับเลยนะคะ มี3บวก2เป็น5บวก2เป็น7บวก2เป็น9บวก1เป็น10บวก6เป็น16แล้วก็บวก2เป็น18ค่ะ ก็ด้านหน้ามีลูกบาศก์ทั้งหมด18ลูกบาศก์ค่ะ ต่อไปด้านข้างก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็บวกกับ4บวก4เป็น8ก็ได้18ค่ะ ต่อไปด้านบนค่ะ ก็จะได้เป็น4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วก็บวกกับ6เป็น18ค่ะ ก็แปลว่ารูปต้นแบบของเราเนี่ยก็จะมีลูกบาศก์ทั้งหมด18รูปนั่นเองค่ะ